สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสุภสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวคือเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซ้อแอนอรดีเก้าปีหมอลำใจเกินร้อยบ้านเคลื่อนที่หมอลำใจเกินร้อยพร้อมลุยไปดูกัน ไปเบิ่งกันเลยพี่น้องจ้าว่าอีหยังเนาะที่นี่พี่น้องจ้าก็คือว่ารถทัวร์ รถบัสพี่น้องจ้าคณะหมอลำใจเกินร้อยเพิ่นก็ได้โพสต์แบบนี้พร้อมพาโชว์เบิ่งรถเนาะพี่น้อง ข้างในรถบัสสีฟ้างามงามพี่น้องจ้าบ้านเคลื่อนที่หมอลำใจเกินร้อยรถบัสแอร์พร้อมออกงานในฤดูกาลนี้แล้ว ป๊าดสวยงามค่ะพี่น้องข้างในแบบ สีฟ้าเป็นรถบริษัทว่าซั่นเพิ่นว่านะเพิ่นก็พาย่างเบิ่งเป็นรถบริษัทก็สิมีอั่น ระเบียบวาทะศิลป์พร้อมแล้วกันใจเกินร้อยแล้วก็แล้วว่าไหนคือปฐมอีหยังนี่ล่ะอีกอันนึงพี่น้องจ้า ใส่รถบริษัทแต่ว่าเป็นแอร์แล้วว่าสิมีอั่น ห้าคันแต่ว่ามาแล้วสี่คันของหางเครื่องแดนเซอร์พร้อมคอนวอยหยังซี้ล่ะอยู่คันนี้แล้วว่ามาอีกคันหนึ่งสิเป็นพวก นักร้อง น้องเป็นของเงินพวกนักร้องไปจั่งซี้ล่ะอีกคันหนึ่งก็ละสิมาเป็นห้าคันพี่น้องจ้าเพิ่นก็ว่า จักสิพอบ่บูห้าคันถ้าเบิ่งก็สิ เบิ่งว่าสิได้หกคันบ่บ่หือจั่งใดแต่ว่าตอนนี้ สิมาห้าคันแล้วพี่น้องมาแล้วสี่คันอีกคัน อีกคันหนึ่งก็มานำก้นว่าซั่นว่าเพิ่นก็พาเบิ่งเนาะพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านก็มาคอมเมนต์แสดงความยินดีดีใจกับน้องๆหมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ก็สิได้ ขึ้นรถแอร์นอนหลับระหว่างเดินทางไปเนาะพี่น้องจ้าเพิ่นก็ว่าไปฮอดหม้องเฮ็ดงานก็ ว่าไปอีกอย่างเนาะพี่น้องแต่ว่า ช่วงระหว่างเดินทางห่างเที่ยมันเดินทางหลายชั่วโมงเด้ก็ได้นอนไปเลยหั้นนะ เลิกงานก็ขึ้นรถบัสก็นอนไปต่องานต่องานเลยเนาะพี่น้องจ้าว่าสองร้อยกว่างานปีฤดูกาลปีนี้ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะก็สิได้ไปต่อตอนแรกบอสว่าสิให้อั่นหยุด เดือนละสามมื้อเอาไปมาคือสิบ่ได้หยุดดอกว่าซั่นเพิ่นเว้ากันว่า ก็สิหยุดแต่ช่วงเดินทางลงกรุงเทพแหละเพราะว่ามันจะต้องเดินทางใช้เวลาเดินทางเป็นมื้อเนาะพี่น้องจ้า เอฟ ซี หลายๆท่านกำลังไหลเข้ามาแสดงความยินดีดีใจกับน้องๆใจเกินร้อยเนาะพี่น้องดีมากจ้าขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ เอฟ ซี หลายๆท่านเนาะพี่น้องก็เข้ามาคอมเมนต์โชคดีเดินทางด้วยความปลอดภัยสุดยอด สุดยอดมากจ้าหมอลำใจเกินร้อยเหมาะมากค่ะกับคำว่าใจเกินร้อยสุดยอดมากค่ะสั่นพี่น้องจ้า ก็ดีใจนำน้องๆเนาะพี่น้องเพราะว่ามันเดินทางคักอีหลีเพราะว่าเพิ่น อยู่ในรถเลยเนาะนอนในรถเลยเป็นรถนอนคือว่าล่ะรถสวยสวยจอให้เป็น รถนำพาแต่กดสะดวกสวยงามมากค่ะมีฮอดอันกดอันกระดิ่งพร้อมเด้ถ้าเกิดอยากเข้าห้องน้ำว่าซั่นเพิ่นว่าตื่นขึ้นมา กดกระดิ่งว่าจะเข้าห้องน้ำเนาะพี่น้องจ้า ซื้อรถหลับเย็นสบายเลยหลับสนิทพอทำงานก็ไม่เหนื่อยแม่นอีหลีล่ะพี่น้องจ้าได้ นอนพักผ่อนเต็มที่บ่ฮ้อนก็พักผ่อนเต็มที่ก็ได้นั่นเห็นเพิ่นว่ารถบริษัทพี่น้องจ้า ปีนี้สบายเลยแดนเซอร์ไปไหนๆนอนสบายบอสใหญ่เยี่ยมมากจ้า เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางขอให้ใจเกินร้อยปังๆนะคะ เอฟ ซี ท่านอีกว่าเดินทางด้วยความปลอดภัยค่ะใจเกินร้อยเฮงๆปังๆนะคะ สุดยอดมากค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์สุดยอดมากค่ะ พี่ๆน้องๆอันอย่าลืมไปซื้อบัตรซื้อตั๋วกลุ่มปิดอัน หมอลำใจเกินร้อยเปิดวงวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อเข้าไปเบิ่งในเพจหมอลำใจเกินร้อยบอสเพิ่นก็ได้ปักหมุดไว้เนาะพี่น้องจ้ากดลิงก์เข้าไปก็สิเข้าไปเข้าง่ายง่ายพี่น้องจ้ายานิ้วเข้าไปรออยู่ในกลุ่มแล้ว ส่งเข้าไปคราวเดียวกับเพิ่นก็เอาเข้าแล้วเร็วคัก หั่นละถ้าผู้ใดว่างก็ได้ไปเบิ่งหน้าฮ้านเนาะพี่น้องผู้ใดเฮาอยู่ทางไกลเฮาก็เบิ่งออนไลน์เด้อพี่น้องเข้าไป สนับสนุนบอสกระซ้อเด้อพี่น้องจ้าเป็นกำลังใจให้ หมอลำใจเกินร้อยเปิดวงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้จ้าพี่น้องพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย